ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสุหมองสุบอลสุผู้สุคนล่ะครับ มื้อนี้ก็พ่อกับพ่อใหญ่ไส้ผ้าเลาะคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่ไส้สิพามา modify เตาครับ หรือว่ามา แก้ไขเตาเก่าล่ะครับผม เป็นเตาที่พ่อใหญ่ไส้ใส่แต่ปีใส่มาสู่ปีตัวเตาตัวนี้สิบก็เกือบสิบปีแล้วครับ ปีกายนี่ผมก็ ใส่งานมันไปเผาไปประมาณ หกเจ็ดเตาแล้วครับได้ทานไปประมาณเกือบร้อยสอบสอบน้ำตาลครับผม นี่นะครับ นี่ให้พี่น้องเบิ่ง มันบ่ได้มุ่งจักเทือเนาะพี่น้อง มันก็ ถือฟ้าถือฝนอยู่นี่แต่กับบ่พังครับผม บัดนี้พอสีเผาไหมพอนี่ไส้ก็สี มาขี้ต้มแล้วก็มามาโอบทั้งหลังมันไหมมาโอบน้ำขางทั้งหลังนี่น้ำซองน้ำหยังที่มันแตกครับนี่ครับมาเบิ่งสภาพภายในเตาเลยพี่น้อง นี่นะครับเตาสูตรพ่อใหญ่ไส้ครับผม นี่ครับ อันนี้ก็สิเป็น แปวมันเนาะครับเนาะ นี่ครับ ความเลิกกะประมาณศอกหนึ่งละ แต่ว่าความสูงเดี๋ยวนี้มันสูงขึ้นกว่าเก่าเพราะว่าผมสาดเรียนบ่เศร้ามันก็เลยสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ แต่กี้มันบ่สูงครับแต่กี้มันศอกเดียวหนึ่ง นี่นะครับอีกแปวหนึ่ง ลักษณะแบบเดียวกันครับ ข้องไฟนี่ก็อ้อมเตาอ้อมเตาคือเก่าครับผม แบบเดียวกันครับอ้อมเตาครับ ส่วนนี้ก็สิเป็นหู้ไฟขึ้นครับผม นี่หมองเขาดังไฟทางล่างบ่ไฟมันกระทูขึ้นมากครับผม นี่ครับ ส่วนนี้ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ก็สิเป็นอีกแปลวหนึ่งเนาะครับเพราะว่าตะกี้มันบ่มีเด้แปลวนี่ หลังจากที่มันใส่งานมาโดนเนาะครับแปลวเก่ามันก็เริ่มสิ ตีบตันเขาตีบตันขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งทางนอก นี่ครับ เป็นแปลวเก่ามันแปลวหลักมันนั่นแหละครับผม หลังจากใส่งานมาโดนมันก็มีอันนี้ครับเขาเอื่นยังก่อนนี่ขี้กระโป้บ่ฮือ ขี้ยางไม่มันแข็งโตจับอยู่น้ำน้ำมัน น้ำแปลวมันน่ะนะครับบานมันเฮ็ดให้แปลวมันติดบานมันก็ติดยากครับผม พอติดยาก บัดนี้พ่อใหญ่ไส้ก็เลย นี่ครับ มาขุดแปลวซอยมัน นี่แหละครับพี่น้องแปลวซอยเป็นแปลวที่ขุด อยู่เพียงตีนเตาพอดีเลยครับเด้อนี่ ทะลุเข้าไปในโตเตาเลยอันนี้เป็นวิธีแก้ปัญหาแบบ แก้ปัญหาว่าเตาติดยากนะครับผม ใส่งานไปโดนเตาติดยากก็ใส่วิธีนี้ครับใส่แปลวซอยหลังจากที่ว่ามันติดแล้วเขาก็จังคอยปิดไว้เนาะครับเนาะ ก็ใส่สองแปลวลักเอาเพราะว่าไฟมันสีแห้งโพดนะครับผม ไฟมันสีแห้งโพด นี่แหละครับสภาพตัวเตา หลังจากพ่อใหญ่ชายเอาฟืนเข้าแล้ววันนี้ก็จังสี มาขี้ต้มดีๆแล้วก็มา โอบไม้เนาะครับเนาะ นี่นะครับทางหน้าเตา อันนี้เป็น เมียผมมาปลูกปลูกบักอื้อไว้ครับผม ปลูกบักอื้อไว้หน้าเตาเพิ่นว่าขี้ควายขี้ควายเตาอยู่นี่มันขี้ปูนไฟมันก็สีงามมันก็แมนคว่ำเพิ่นอยู่ครับ นี่ครับอีกหลุมหนึ่ง บักอื้อเพิ่นกำลังถอดยอดออกงามงามครับผม แต่ว่ากับบ่ฮู้ชะตากรรมมันคือกันนั่นแหละหลังจากเผาถ่านมันสิเป็นจังไดมันสิรอดหรือบ่รอดครับผม บ่ฮู้ชะตากรรมของมันครับผม นี่ครับ หลังจากผ่านการใช้งานมาโดนเนาะมันก็มีสภาพเป็นแบบนี้บัดเฮาจังมาโอบเอาไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ มองดังไฟครับผม มองดังไฟครับ ที่เขาเอื่นยังข้อเตาห้างหรืออย่างบ้านแต่ละบ้านเอื่นบ่คือกันเนาะครับ นี่ผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งไกลๆครับผม นี่ครับ นั่นขึ้นไป นี่นะครับ เตาตัวนี้ติดง่ายอยู่ได้พี่น้องติดง่ายง่ายครับผม ปัญหามันอยู่ว่ามันใส่ ใส่งานเมื่อโดนก็ต้องโมดิฟายมันใหม่เนาะ แก้ไขมันใหม่ครับผม ครับผมกระทายให้เบิ้งพี่น้องเบิ้งซ้ำนี่แหละครับ เตาพ่อใหญ่ชายตัวนี้มันเป็นเตาเก่ามาอัปเกรดมันใหม่ครับผมยกระดับมันใหม่ ให้มันใส่งานพร้อมใส่งานได้คือเก่าตอนนี้มันก็พร้อมใส่งานแล้วครับ พร้อมสีใส่งานได้แล้วเพียงแต่ว่าท่านเอาฟืนเขา จักฟืนสีพ่อหรือว่าพ่อครับผม นี่แหละครับ เตาถ่านพ่อใหญ่ชาย สูตรติดไว้ติดง่าย มีคนมีหลายคนอยู่ครับบอกผมไปเฮ็ดเตาไห้ไปปั้นเตาจ้างกะเตาหนึ่งกะประมาณพันเรื่อยอยู่ แต่ว่าผมบ่เอาเพราะว่ามัน เมื่อยเนาะครับเนาะส่วนสิเฮ็ดแล้วแต่ละอย่าง นี่ครับสภาพบรรยากาศ พุ่นกับบ้านพ่อใหญ่ชายครับผมกลางทงหน้าครับอยู่กลางทงหน้า เดียวเดียวโดดๆกับบ่เดียวดอกครับน้ำหน้าข้างๆเพิ่นกับนอนหน้าคือกันครับผม นี่แหละครับ ปลาเขา ใกล้สีได้เกี่ยวแล้วครับผม สภาพบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับช่วงประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆครับผม พุ่นกะตะเวน กำลังอันนี้เนาะ มือนี้บรรยากาศกะขี่ฟ้าร้ายครับผม บรรยากาศ เฮ็ดให้พวกตากเขานี่ หนาวหนาวอ่อนๆไปตามๆกันครับ มาลุ้นกันครับ ว่าฝนสิตกหรือบ่ตก ครับผม สำหรับ คลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุหมองสุบอลแหละครับผม ที่ให้เกียรติเข้ามา ที่ให้เกียรติเข้ามาเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายเนาะครับเนาะ ก็จังได้กะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชายเด้อครับเด้อสัวสีได้แต่ละซับนี่บอกโอ้ยเมื่อยเมื่อยครับรู้ตัวเราเนี่ยพูดละสัวเราสีเฮ็ดเตาเฮ็ดหยังแล้วบัดจังมาถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับ สำหรับคลิปนี้มีซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับ